ค่ะกับช่วง Behind the Scene นะคะ น้องต่อฮอร์โมนนะคะ
อ่า
วันนี้มีน้องต่อมาทำเสียงหัวเราะให้เราแหละนะคะ รวมถึงศรีริต้าด้วยนะคะ
ค่ะ เห็นเป็นสาวสวยๆแบบนี้จะมาสร้างเสียงหัวเราะยังไงให้เรา
นั่นน่ะสิ เอาไปชมเลยดีกว่านะคะ
อืม
ในช่วง Behind the Scene ค่ะ
ค่ะ
Behind the scene หายหน้าหายตาไปนาน สาวลิต้าก็เลยขอเอาเรื่องราวดีๆ มาฝากพี่ๆสื่อมวลชนกัน จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
เค้กก้อนไหน อะไรนะคะ อ๋อ มันมีเค้กหลายก้อนหลายก้อนหลายก้อน ของไม่มีอ๋อไม่ได้ติดตัวค่ะ ของใช้ค่ะ อ๋อไม่ค่ะ
ใจไหมครับ
เซอร์ไพรส์ยังไม่มีค่ะ ถูกใจค่ะเขาให้อะไรเราก็ถูกใจไม่ต้องให้เราก็ถูกใจค่ะ
ไม่ต้องให้เราก็ถูกใจค่ะ
หวานจริงอะไรจริง ดูจากสีหน้าก็รู้แล้ว สาวริต้าแต่งเร็วๆนะคะ
หนุ่มต่อทำเอาเดียนตกอกตกใจหมด นี่พูดเลยนะคะว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอะ ก็หนุ่มต่อสิ พูดสั้นๆ ตัดคำซะขนาดเนี้ย
สนั่นแน่นอนครับผม
ปักจู่ต้องมานะเวที
โอ้ได้เลยครับผม จูให้ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับ
ครึ่งชั่วโมงเลยครับ
จูให้ครึ่งชั่วโมงคืออะไรคะต่อ พูดให้หมดประโยคสิคะลูก
คือคำว่าปากมันหายไปไงเหลือแต่คำว่าจูนะคะ
อ่า คิดถึง <laughs> ก็เลยงงอยู่
ก็เลยจะทำจูครึ่งชั่วโมง ก็เลยแบบเอ้ยอะไรงง
ไม่ได้ <laughs> คิดไปไกลแล้วล่ะ
ฉันก็คิดไปไงอ๋อปากจู
<laughs> ก็ของเออใช่เพราะว่าของต่อเนี่ยในซีรีส์เขาไง
คิดไงเป็นแบบว่ารักหรือเปล่าถ้ารักทำปากจูหน่อยสิ
อ่าคิดถึงให้ทำปากจูอย่างเงี้ย โอ้ยแล้วดูจะฝันร้าย